เดี๋ยวผมจะพาสอนเปิดห้องบอสในอัปเดตใหม่กันนะครับบอกเลยนะครับว่าถ้าทำตาม trick เนี้ยผ่านแบบง่ายๆเลย ขั้นแรกหลังจากลงบ่อมานะครับให้เราคุยกับ NPC เพื่อรับเหรียญวาร์ปเข้าห้องบอสก่อนนะครับจะได้เป็น Temple Eye มา จากนั้นนะครับเราต้องเก็บ rune ให้ครบทั้ง 5 ห้องนะครับโดยตำแหน่งห้องเนี่ยดูได้จากแบบนี้เลยนะครับผมห้องแรกนะครับเราจะต้องโดดหินให้ถูกเพื่อเดินไปรับ rune นะครับโดยเราสามารถโดดตาม trick นี้ได้เลยนะครับหลังจากโดดไปสุดทางเนี่ยก็จะมี gift rune ให้เก็บนะครับผมห้องที่2เนี่ยให้เราเดินชนประตูให้เปิดนะครับแล้วจะเป็นการโดด obby ขึ้นไปนะครับให้เราเนี่ยรีบโดดขึ้นไปก่อนที่น้ำจะขึ้นมานะครับพอถึงด้านบนเนี่ยก็จะมี toxic rune ให้เก็บครับผมห้องที่3คือเขาวงกตนะครับเราจะต้องเดินตามทางไปโดยห้ามโดนหนามข้างๆนะครับเราสามารถเดินตามแผนผังอันนี้ได้เลยนะครับที่สุดทางเดินก็จะมี spike rune ให้เก็บนะครับผมห้องที่ 4 เราจะต้องทำตอนกลางคืนเท่านั้นนะครับเข้าห้องมาให้ดูผนังซ้ายมือนะครับจะมีรูปพระจันทร์แต่ละแบบอยู่ให้เรากดพระจันทร์ตามพื้นไล่เรียงกันให้ครบนะครับและตรงกลางเนี่ยจะมี wild rune ห้อยลงมาให้เก็บนะครับผมห้องสุดท้ายห้องที่5นะครับเราจะต้องเดินไปฝั่งหนึ่งของน้ำนะครับซึ่งเราเนี่ยจะไม่เห็นทางด้านล่างนะครับจะต้องดูทางจากเพดานด้านบนเท่านั้นนะครับ trick ของผมเนี่ยคือการซูมเล่นเป็นบุคคลที่1นะครับเงยหน้าขึ้นแล้วค่อยๆเดินตามทางไปเรื่อยๆนะครับสุดทางก็จะมี water rune ให้เก็บครับผมหลังจากเก็บครบทั้ง 5 ห้องนะครับให้เราเช็คนะครับว่ามี rune ครบไหมจากนั้นนะครับให้เราถือ Temple Eye ขึ้นมานะครับแล้วกดใช้เราจะวาร์ปไปหน้าห้องบอสนะครับแล้วก็นำ rune ทั้ง5เนี่ยมาวางตามสีได้เลยประตูก็จะเปิดให้นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะเข้าห้องบอสได้แล้วและเราสามารถรีวันเนี่ยเพื่อหาบอสได้ด้วยนะครับส่วนใครที่กำลังตามหาของต่างๆอยู่นะครับลองแวะไปดูที่ ceokaitan ได้นะครับผม